โจทย์ข้อที่ 5 AIME 1987 นะครับ โจทย์ก็มีอยู่ว่า จงหาค่าของ 3x กำลัง 2 y ยกกำลัง 2 ครับ ถ้า x และ y เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งสอดคล้องกับสมการนี้ โอเคนะครับ ก็วิธีทำนะครับ จริงๆ โจทย์ข้อนี้เขามี 2 ตัวแปรนะ มีตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับ แต่ว่าสมการให้มาสมการเดียวนี่ก็มันจะแก้ออกไหมเนี่ยนะฮะ แต่ว่ามีข้อมูลแบบนี้ด้วย มีข้อมูลนี้ประกอบทำให้มั่นใจว่าแก้ออกแน่ๆ x และ y เป็นจำนวนเต็ม ถ้าแบบเนี้ยมีสิทธิ์แก้ออกนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบครับ ก็จะย้ายข้างเอา 30x กำลังสองมาทางขวามือก่อนนะครับ เอา 30x กำลังสองมาทางซ้ายมือสิ โทษทีนี่วิธีการแยกตัวประกอบในโจทย์ลักษณะนี้เราก็จะแยกตัวประกอบโดยการดึงตัวร่วมออกนะครับ ก็น่าจะมองเห็นกัน ก็ต้องดึงตัวนี้แน่นอน ดึง3ได้อีกตัวดึง3ได้อีกตัวหนึ่งนะ ก็จะดึง 3x ยกกำลังสองออกก่อนนะครับในวงเล็บก็จะเหลือ y ยกกำลังสองลบ10นะครับทีนี้ครับในวงเล็บเนี่ยครับ มันเป็น y ยกกำลังสองลบ10เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันเกิด y ยกกำลังสองลบ10ให้ได้ เราเห็น y กำลังสองอยู่เฉยๆเนาะตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือลบ10ทั้งสองข้างครับนี่คือที่มานะบางทีไปอ่านหนังสือไปเปิดดูเฉลยนี่งงอยู่ดีๆว่าเอ้ยทำไมถึงลบ10ทั้งสองข้าง อันนี้ก็เป็นที่มานะครับก็พยายามทำให้มันเกิด y กำลังสองลบ10ครับพอมันเกิด y กำลังสองลบ10ขึ้นมาปั๊บเราก็ดึง y กำลังสองลบ10ออกมาได้นะครับก็จะได้เป็น1บวก 3x ยกกำลังสองครับ ขวามือก็ได้507ครับ ซ้ายมือนี่ซ้ายมือเนี่ยนะครับ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณใช่ไหมนี่ไง y กำลังสองลบ10ก็เป็นจำนวนเต็มค่าหนึ่งเท่าไหร่ไม่ทราบ นะก็ขึ้นกับ y นะครับคูณกับ1บวก 3x กำลังสองอันนี้ก็เป็นจำนวนเต็มอีกค่าหนึ่งนะครับ มีค่าเท่าไหร่ก็ขึ้นกับตัวแปร x อีกนะครับเท่ากับ507นะครับซ้ายมือเขียนอยู่ในรูปการคูณ ของจำนวนเต็ม2จำนวนขวามือก็เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มคูณกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแยกตัวประกอบขวามือก่อนนะครับ507เนี่ยแยกตัวประกอบได้เป็นเท่าไหร่ครับ มีใคร อยู่บ้าง <laughs> ช่วย <laughs> พอถึงท่อนคำนวณก็ถามเด็กนักเรียนนะ507ไหนแยกตัวประกอบให้หน่อยครับ แยกได้เท่าไหร่ครับ ขอบคุณมาก3คูณ13คูณ13นะครับ แยกได้แบบนี้ ทีนี้ เราก็ เรียกว่าแบ่งสมบัติกัน <laughs> อาจจะ ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น507นะตัวนี้เป็น3ตัวนี้เป็น169ตัวนี้เป็น13ตัวนี้เป็น39อะไรแบบเนี้ยนะก็ไปแบ่งสมบัติกัน นะครับ แต่ว่า จริงๆมันก็ไม่เยอะนะครับแต่อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ จริงๆถ้าจะแบ่งมันก็แบ่งได้8เคสนะ ใช่ไหม เพราะว่าเนี่ย507ทำไมได้8เคสเพราะว่า507อะครับมีตัวประกอบที่เป็นบวกอยู่ทั้งหมด8ตัว เพราะฉะนั้น y กำลัง2ลบ10ก็เป็นไปได้8ค่านะครับมันก็แยกได้8เคสแต่อาจจะไม่จำเป็นต้องแยกทั้ง8เคสก็ได้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับ สังเกตดีๆก็คือกองเนี้ย สังเกตง่าย ขีดมากไปเอาแค่นี้พอ 3x กำลัง2พูดแบบขั้นต่ำนะพูดแบบขั้นต่ำก็คือต้องเป็นพหุคูณของ3แต่ไม่ใช่ว่าพหุคูณของ3ทุกตัวสามารถเขียนที่อยู่ในรูปของ 3x กำลัง2ได้นะครับ โอเคนะเช่น6เนี่ยก็ไม่สามารถเขียนที่อยู่ในรูปของ 3x กำลัง2ได้ แต่เอาเป็นว่า 3x กำลัง2เนี่ย ต้องมี3เป็นตัวประกอบต้องเป็นพหุคูณของ3แล้วก็บวกเข้าไปอีก1แสดงว่าวงเล็บนี้ครับจะต้องเป็นจำนวนที่หารด้วย3หรือเศษ1ครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น507นี่มันไม่ได้อยู่แล้ว507เป็นไม่ได้นะครับ มี3เป็นตัวประกอบไม่ได้ว่างั้นเถอะ แต่ว่าเป็น169มีสิทธิ์ เป็น169มีสิทธิ์เป็นไปได้ใช้คำว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ อาจจะได้ x ที่ไม่ใช่จำนวนเต็มก็ได้นะครับโอเคแต่มีสิทธิ์ในเบื้องต้นก่อน ก็คือ13นี่หารด้วย3หรือเศษ1เอา13คูณ13ก็ หารด้วย3ออกเลยเศษ1เหมือนเดิมนะครับ39นี้ไม่ได้แน่เพราะ39หารได้3ตัวนะครับ งั้นถัดมาที่จะได้อีกก็คือ13ครับ ให้ตัวนี้เป็น39ได้อยู่นะครับ1บวก 3x กำลัง2เนี่ย เงื่อนไขขั้นต่ำเลยก็คือต้องหารด้วย3เหลือเศษ1เพราะฉะนั้น อีกตัวที่เป็นไปได้ก็คือ1 1นะอันนี้ก็507ก็เป็นไปได้แค่3เคสเท่านั้นเองครับ นะก็เป็นไปได้แค่3เคสเท่านั้นนะครับ อ้าว588โอเค ดีมากมีคนตอบแล้วนะ588ใช้เคสไหนครับ588เนี่ย กรณีที่1โอ้ยโทษกรณีที่1 2หรือว่า3ครับ588กรณี2นะครับโอเคดีมากครับ ก็กรณี1กับ3มัน ไม่ได้เนาะ คือฝั่ง เหมือนกับกรณี3เนี่ย กรณี3 x เป็น0นี่จะได้ x เป็น0นะ แต่ว่า y กำลัง2ก็จะเป็น517ซึ่งไม่มีจำนวนเต็มตัวไหนนะที่ยกกำลัง2ก็ได้517เหมือนกรณี3นี่ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ กรณี1ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้า y กำลัง2ลบ10เท่ากับ3เนี่ยครับ y ยกกำลัง2จะได้13 y กำลัง2ได้13นี่ไม่มีจำนวนเต็มตัวไหนนะครับที่ยกกำลัง2ได้เท่ากับ13เพราะฉะนั้นกรณี1กรณี3นี่ไม่ได้นะครับ ก็ไปคิดกรณี2นะครับคิดกรณี2เนี่ยเราจะได้ x ไม่ต้อง x นะเอา x กำลัง2ก็ได้นะครับ x กำลัง2นะครับจะเท่ากับ4นั่นก็คือ x เป็น2ก็ได้เป็นลบ2ก็ได้นะครับ แล้วก็ y ยกกำลัง2นะครับจะเท่ากับ49นั่นก็คือ y เป็น7ก็ได้เป็นลบ7ก็ได้ แต่เราไม่ต้องไปเราไม่จำเป็นต้องทำไปถึงค่า x ค่า y นะครับเพราะว่าคำถามนั้น ไม่ได้ถามค่า x ค่า y คำถามถาม 3x กำลัง2 y ยกกำลัง2ครับ ก็คำนวณเสร็จสับก็ตอบ588ครับ ถูกต้อง เยี่ยมมาก